ไก่ทีละห้าสิบค่ะ เดินกรอบไฟนี่เด้อลูกเด้อ
นั่งรถไฟไง
รับเลยครับถามได้นะ ไหมหรืออะไรไหมถามได้เลย ปีละโลสองร้อยเจ็ดยี่สิบบาท
อ๋อ โอ้
ค่าทัวร์สูงเท่าไหร่ครับ
ตัวห้าสิบบาทครับผม